สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงโฮมเพนรีวิ
โฮมเพ้นรีวิ
วแล้ววันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องหญิงแล้วก็พี่หลินอีกเช่นเคยนะคะ
ว
วันนี้เรามาเสนอในตอนอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็มาเสนอในตอนสีรองพื้นอเนกประสงค์ ทนความชื้นสูง Four Seasons Quick Primer
เอ วันนี้นะคะเรามาแนะนำสินค้าที่ช่วยปิดงานไวงานด่วนให้กับพี่ๆช่างนะคะ ในตัว Four Seasons Quick Primer ตัวนี้นะคะพี่หลินมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับรองพื้นอเนกประสงค์ Four Seasons Quick Primer นะคะก็อเนกประสงค์สมชื่อเลยค่ะสามารถใช้ได้ทั้งปูนสด
ค่ะ อืม
ปูนเก่า ปูนใหม่นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถทนความชื้นได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้ ค่ะ
ทนความชื้นได้สูงมากๆนะคะ จะเหมาะกับหน้างานที่เป็นงานเร่งพี่ๆช่างรอไม่ได้
อืม
เพราะว่าโดยปกติทั่วไปนะคะ ในการที่เราจะใช้รองพื้นปูนใหม่ทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
เราต้องรอให้ปูนเนี่ยเซตตัวหรือว่าทิ้งปูนให้แห้งเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเดือน
ใช
แต่ณปัจจุบันเนาะส่วนมากคนไทยเราชอบทำอะไรแบบว่ากระฉับกระเฉงรวดเร็วก็จะรอไม่ได้นะคะ
่ ใช่ ใช่
เป็นงานด่วนก็สามารถเลือกใช้ Four Seasons Quick Primer รุ่นนี้ได้เลยนะคะ
อืม
แต่ถ้าบางคนทาไปเลยไม่ต้องใช้ Quick ไม่ต้องใช้รองพื้นอเนกประสงค์
อืม
ทางานเร่งงานด่วนไปเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนี่เลยค่ะ ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ด่างคราบเกลือนะคะนี่ก็คือมันเกิดจากว่าพื้นผิวปูนเนี่ยมันยังมีความชื้นสูงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปูนฉาบใหม่ๆเนี่ยเขาต้องการคายความเค็มจากปูนออกมา
ค่ะ
มันก็เลยทำให้มีด่างพวกนี้ขึ้นมา เพราะว่ารองพื้นเนี่ยทั่วไปไม่สามารถบล็อกได้
ค่ะ
แต่เราจะจบปัญหาพวกนี้นะคะ ได้ด้วย Four Seasons Quick Primer ซึ่งสามารถบล็อกความชื้นได้สูง แล้วก็ป้องกันด่างคราบเกลือได้เป็นอย่างดีเลยนะคะและอีกทั้งนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขายังมีเฉดสีขาวนะคะน้องหญิงที่จะทำให้กลบมิดพื้นผิวได้ดี
อืม
แล้วก็ทาสีขึ้นง่าย
แล้วตัวนี้เขามีไฮไลท์อย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่หลิน
อืมอย่างหลายท่านนะคะ เห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Four Seasons Quick Primer นะคะ เป็นสูตรน้ำมันก็จะกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะพี่จะบอกว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เขาปราศจากสารประหลอดแล้วก็สารตะกั่วปลอดภัยต่อผู้ใช้แน่นอนนะคะ
โอ้ ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะให้กับผนังบ้านเรานะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ใช่ แล้วตัวนี้นะคะจะต้องมีทินเนอร์ทำละลายเขาไหมคะพี่หลิน
สำหรับตัวนี้นะคะเราสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องผสมทินเนอร์แต่ถ้าต้องการที่จะเจือจางนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เจือจางด้วยทินเนอร์เบอร์ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ค่ะ
อืม แล้วตัวนี้เขาเหมาะกับพื้นผิวแบบไหนบ้าง แล้วไม่เหมาะกับพื้นผิวแบบไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เหมาะสำหรับนะคะพื้นผิวปูนคอนกรีตที่ฉาบใหม่นะคะน้องหญิงภายใน
อืม
สอง วันก็สามารถใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ
รวมไปถึงปูนเก่านะคะ รวมไปถึงวีว่าบอร์ดสมาร์ทบอร์ดพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้
อ๋อ
แต่สำหรับพื้นผิวที่เราไม่แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพื้นผิวไม้
ค่ะ อืม
พวกนี้จะไม่แนะนำหรือว่าเหล็กก็ไม่แนะนำเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขามีขนาดให้เลือกเยอะไหมคะพี่หลิน
สำหรับรุ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ขนาดค่ะ ให้ให้พี่ๆช่างเลือกซื้อเลือกใช้กันนะคะก็จะมีขนาด
ค่ะ อืม
สามจุดเจ็ด ลิตร ก็คือเป็นแกลลอนหูหิ้วของเรานั่นเอง แล้วก็จะเป็นถังใหญ่ สิบแปด ลิตรนะคะ
อ๋อ งั้นพี่หลินช่วยแนะนำระบบการใช้งานของตัว Four Seasons Quick Primer หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ระบบไม่ได้ยากเลยค่ะสำหรับตัวงานนะคะ ปูนนะคะ พี่พูดรวมถึงปูนเก่าปูนใหม่ปูนรวมหมดทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นอเนกประสงค์นะคะสำหรับขั้นตอนการใช้งานนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็เราก็ขัดทำความสะอาดพื้นผิวนะคะ อุดโป๊รอยแตกร้าวให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการเตรียมพื้นผิวนะคะ
อืม ค่ะ
พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะเราก็ทารองพื้น Four Seasons Quick Primer ไปเลยค่ะหนึ่งเที่ยวนะคะเพื่อทำเป็นชั้นรองพื้นนั่นเอง
ค่ะอืม ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทิ้งให้แห้งประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะเสร็จแล้วในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
เราก็เลือกทาสีทับหน้าเป็นสีน้ำรุ่น Four Seasons ไปเลยอีกสองเที่ยวค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
อืม ก็ถือว่าระบบของเขานะคะ ก็คือจบในรวดเดียวทุกปูนสด ปูนเก่า ปูนใหม่เลยอย่างนี้นะคะ
แต่น้องหญิงคะพี่จะบอกว่าสำหรับพี่ๆช่างนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังมองหาสีรองพื้นอเนกประสงค์ที่ราคาประหยัด
อืม
พี่บอกเลยว่ารุ่น Four Seasons Quick Primer เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเราจะเห็นเป็นสีรองพื้นจาก ที โอ เอ นะคะ ที่เป็นตัวอเนกประสงค์ก็จะเป็นจำพวกรุ่น
ค่ะ
Quick Primer นะคะ รุ่น Extra Wet แบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเกรด Ultra Premium ราคาเขาก็จะอยู่สูงๆหน่อยเนาะตามคุณภาพนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่บางที่บางคอร์สพี่ๆช่างอยากจะ save งบประมาณ อยากจะหาเลือกใช้ที่แบบว่าเออช่วย
อืม
save งบประมาณสีเนาะ save cost หน่อย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก รับรองค่ะว่าราคาดีแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัว Four Seasons Quick Primer รุ่นนี้นะคะ Walk in ที่ Home Paint ได้ทั้ง สิบ สาขา แล้วก็สาขาที่ สิบเอ็ด ด้วยค่ะเร็วๆนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกว่า Home Paint ของเรานะคะ ขายส่งตั้งแต่ทางแรกเลยค่ะ สีเราเยอะกว่าราคาโดนใจงานเล็กงานใหญ่ก็ยินดีให้บริการค่ะ
อีกทั้งนะคะบริการของเรานะคะ ก็มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านเนาะก็สามารถจัดส่งได้
ใช่ค่ะ อืม
สั่งเยอะสั่งน้อยเราก็จัดส่งให้ได้นะคะและตอนนี้ก็คือสามารถจัดส่งได้ถึงต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ ใช
ส่งถึงหน้างานด้วยขนส่ง
่
เอส ซี จี หรือว่า Kerry นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่สะดวก walk in เข้ามาที่ร้านเนาะเราก็มีช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะเบอร์ call center ของร้านเราเองค่ะเบอร์
ค่ะ
call center นะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ กด หนึ่ง ติดต่อฝ่ายขายค่ะ
ค่ะ
นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเบอร์มือถือด้วยเนาะศูนย์แปดเจ็ด
ใช่ค่ะ
เจ็ดสี่หก สี่ห้าห้าห้า ค่ะ ที่ขึ้นหน้าจออยู่ด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้แบบข้อมูลเพิ่มเติม ได้อยากได้ Data ข้อมูลหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับพวกใบเสนอราคานะคะก็สามารถ
ค่ะ
add ไอ ดี ไลน์ ของเรามาได้เป็น ไลน์ Official ของ
ใช่ค่ะ
Home Paint นะคะ ไอ ดี ไลน์ at sign Home Paint ค่ะ และนอกจากนี้เรายังมีช่องทางด้านไหนอีกคะน้องหญิง
ก็จะเป็นเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok ช่องใหม่ค่ะ อีกช่องก็จะเป็นช่อง YouTube ที่ทุกคนกำลังติดตามอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงกับพี่หลินนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย